เมื่อไหร่ที่ใจเปลี่ยน โลกก็เปลี่ยน นกชนิดเดียวกัน จะอยู่ในฝูงเดียวกัน คนที่เคยมีบุพกรรมร่วมกัน จะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ใกล้กัน พวกเราอยู่ในโลกของพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่วัตถุที่เป็นของแข็ง ดูเหมือนสงบนิ่ง แต่แท้จริงแล้วมันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา หากส่องเข้าไปดูในระดับอะตอม นักวิทยาศาสตร์ได้พบความจริงข้อนี้ แล้วประกาศออกมาเป็นทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ ซึ่งความจริงนั้น พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเรื่องนี้มาเกือบ 2,600 ปีแล้ว แล้วตรัสผ่านทางหลักธรรมคำสอน ด้วยพุทธพจน์ที่ว่า ทุกสรรพสิ่งไม่เที่ยง อนิจจัง ต้องเปลี่ยนแปลง ทุกขัง และไม่มีตัวตน อนัตตา สามสภาวะนี้เรียกรวมกันว่า กฎไตรลักษณ์ กฎข้อนี้ในบางส่วน นักจิตวิทยาก็ค้นพบ พวกเขาจึงกล่าวว่า จิตเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง พลังงานจะอยู่ในรูปของคลื่นความถี่ที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่รับรู้และใช้ประโยชน์จากมันได้ เช่น คลื่นโทรศัพท์ คลื่นวิทยุ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นต้น ชีวิตทางกายภาพของมนุษย์ประกอบด้วยส่วนต่างๆอยู่สองส่วน คือ 1. ส่วนที่เป็นกายภาพ สามารถสัมผัสจับต้องได้ มองเห็นได้ เรียกว่ากายเนื้อ ภาษาธรรมะเรียกว่า รูป 2. ส่วนที่เป็นพลังงาน สัมผัสถูกต้องไม่ได้ เรียกว่า กายใน เป็นพลังงานเรืองแสง มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น กายในดังกล่าวนี้จะแทรกอยู่ในกายเนื้อ คนโบราณเรียกว่ากายทิพย์ ทางพระเรียกว่านาม ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงอธิบายละเอียดลึกซึ้งลงไปอีกว่า นามนั้นประกอบด้วย ความรู้สึก เวทนา ความจำ สัญญา ความคิด สังขาร การรับรู้ วิญญาณ ข้อดีของสัจธรรมก็คือ เป็นกฎของธรรมชาติที่ให้ผลเป็นจริง อยู่เหนือกาลเวลา และนำมาปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย เคยสงสัยไหมว่า ทำไมในชีวิตประจำวันพวกเราต้องมาพบมาร่วมทำงานกับคนคนนี้ ซึ่งอาจเป็นเจ้านาย ลูกน้อง แฟน คู่แค้น เพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ตาม ทั้งที่พวกเราก็ไม่ชอบหน้าเขาสักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะพวกเรายังมีกายภายในที่เป็นพลังงานสั่นสะเทือนอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกเขา คนที่มีระดับพลังงานเดียวกันจะถูกดึงดูดเข้ามาหากัน เสมือนนกที่มีสายพันธุ์เดียวกัน ก็จะอยู่ในฝูงเดียวกัน บินไปไหน พวกมันก็ไปด้วยกัน บินกันไปเป็นฝูง เราจะไม่เคยเห็นอีกาบินร่วมไปกับหงส์ หรืออีแร้งบินไปกับนกอินทรี นั่นเพราะนกชนิดเดียวกัน มันจะอยู่ในฝูงเดียวกันเท่านั้นเอง ฉะนั้นตราบใดที่พลังงานในตัวพวกเรายังไม่เปลี่ยนระดับความถี่ที่สั่นสะเทือน พวกเราก็จะต้องพบบุคคลเหล่านี้อยู่ร่ำไป และวิธีสลัดตนให้หลุดพ้นจากคนที่พวกเราไม่ชอบนั้น ไม่ใช่การนินทา และก็ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนคนอื่น แต่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากภายใน คือระดับพลังงาน ต้องยกมันให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นไป เหนือกว่าพลังงานของคนที่เราไม่ชอบ โดยเริ่มต้นจากความอยากเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ความรู้สึก ถ้าพวกเราหมั่นตรวจสอบความรู้สึก รู้จักฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ให้เป็นคนที่มีความรู้สึกดีมากที่สุด ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเมตตา ไม่จับกลุ่มนินทา เลิกเสพข่าวร้าย มีความสำนึกรู้คุณต่อทุกสรรพสิ่ง ไปวัด นั่งสมาธิ รักษาศีล ออกกำลังกายอยู่เสมอ ว่ายน้ำ ดูปะการัง ปลูกต้นไม้ อะไรก็ว่ากันไป ในที่สุดเมื่อระดับพลังงานสูงพอ พวกเราก็จะไม่มีทางพบเจอคนเหล่านั้นอีกเลย แต่จะเปลี่ยนไปเจอคนที่มีระดับพลังงานเดียวกันกับเรา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ นักจิตวิทยาสมัยใหม่บอกว่าเกิดขึ้นเพราะพลังจิตใต้สำนึก ปลดปล่อยพลังงานสั่นสะเทือนออกไปโดยอัตโนมัติอยู่ตลอดเวลา แบบที่พวกเราเองก็ไม่รู้ตัว พวกเขาเรียกมันว่ากฎแห่งแรงดึงดูด ดังนั้นหากอยากเปลี่ยนโลกต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน โดยเริ่มต้นจากความอยาก ความรู้ และความรู้สึก แล้วโลกรอบข้างพวกเราก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สมดังคำสอนเปลี่ยนโลกที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทานบอกระดับความมีใจโอบอ้อมอารี ศีลบอกพฤติกรรมกิริยาท่าทางที่แสดงออก สมาธิบอกระดับความสุขสงบเย็น ปัญญาบอกระดับความรู้ความเข้าใจต่อโลกและสรรพสิ่ง ขอย้ำอีกสักครั้ง คนที่เสมอกันจะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ใกล้กัน ตามระดับคุณธรรมที่เป็นพลังงานสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา